สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ได้ยินชัดเจนบ่
ครับ บ่ปานใดครับ
ว่างหันบ่ได้ยินแหม ชัดเจนบ่จ้า
อ๋อ ครับ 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 ครับ
จ้า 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 เอา เป็นจังได๋ ได้โตดีโตแจ๊ดติ
ครับ
อันนี้
เลขวิ่งสายด่วนนะครับ มาแล้วเมื่อวานนี่ตอนประมาณสักเที่ยงเศษๆ เดี๋ยวผมส่งให้
จ้า วิ่งสายด่วนเนาะ ที่งวดว่างหันกับเขาของเพิ่นคักๆ เนาะ จังๆ เนาะ
ครับ
อันได้ตัวใดล่ะจ้า
ครับ สำหรับเลขวิ่งสายด่วนงวดนี้ครับ วิ่งไปที่ 2 เม็ดเดียวครับ
โอ้ เพิ่นฟัน 2 เม็ดเดียวบนล่างบ่จ้า
ครับ
อันมีจับคู่บ่จ้า
ครับ จับคู่ให้ไปที่ 572 นะครับ
572 572 แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
มี
แล้วก็ 62 ครับ
62 นี่ล่างบ่จ้า
ครับ
อุ้ย มา 7227 จะมาดังคักแท้ล่ะหือ
จังหวะ
มันสิซื้อได้บ่ล่ะ
เพราะว่ามันก็มาส้นกันนะครับ จังหวะครับ หากจัดได้ก็จัดไปครับ เพราะว่าสามอาจารย์ครับ ร่วมกัน
โอ้ งวดว่างหันกับเขาเนาะ
เพราะว่าเลขชุดนี้นะครับ เลขที่ไปที่มานะครับ
จ้า
แม่นครับ งวดก้อนนี่ก็เข้า แต่ว่าผมบ่ได้ส่งให้นะครับ งวดที่มันออก 14 น่ะได้ 614 นะครับ จ้า งวดว่างหันก็ 915 นะครับ พี่น้องก็ครับ หมุนเอาครับ หมุนเอา
คือว่าเลขสามตัวนี่ให้หมุนเอาแม่นบ่จ้า
แล้วก็ครับ
572 นี่ให้หมุนภายในอันหกหางนี่แม่นบ่
แม่นครับ แล้วก็ตัดซื้อตามนั้นเลยครับ เพราะว่ามันเคยไปจั่งซั่นนะครับ ฟอร์มหลังมานะครับ งวดนั้นก็ 614 มันก็ออก 14 ข้างล่างนะครับ
จ้า
ใส่ได้นะครับ ซึ่งเลขชุดนี้นะครับ ถ้าเข้างวดนี้มันเป็นงวดที่ 10 ครับ
โอ้ 10 งวดปานนั้นติจ้า
แม่นครับ แต่ว่าผมบ่ได้ส่งให้ เพราะว่าผมมึงบอกง่ายว่าผมกับอีกสองอาจารย์สองท่านนะครับ เอามาตั้งกองนำกันนะครับซึ่งได้เลขชุดนี้ออกมานะครับ
จ้า
เพราะว่าเลขวิ่งสายด่วนนี่เป็นเลขที่รอถ่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขอีกสายหนึ่งนะครับ มานำกันร่วมกันนะครับ เป็นสายนี่สิมาช้าหน่อยหนึ่ง
จ้า
มันก็เลยทำให้รอสายนี่แหละครับ สายนี่ก็วิ่งมาที่เลข 2 นะครับ มาชนกันกับที่เลขผมพอดีเลข 2 นะครับ
จ้า
แล้วก็อีกอาจารย์หนึ่งก็จับกันใส่กันนำกันนะครับ สามอาจารย์ครับร่วมกันสำหรับเลขวิ่งสายด่วนนะครับ สำหรับผู้มือที่นั่งหนักกะสนใจอยากทักทายถามผมกะว่าที่ไปที่มากะ ยินดีนะครับ
จ้า แอดไอดีไลน์คือเก่าเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะปักไอดีไลน์ให้เนาะจ้า
แม่นครับ เอา
จ้า
สำหรับผู้ที่จริงใจนะครับ
จ้า แต่อันที่ว่าอันคุยกันได้อีหลีเนาะค่ะ
แม่นครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมได้กำลังสิเฮ็ดสิสร้างทั้งโบสถ์ทั้ง
จ้า จ้า
อันวิหารทั้งวัดนะครับเพราะว่าผู้โชคผู้หมานก็พิจารณาเบิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็มีผ้าป่าอีกเนาะ
ครับผม
จ้า แต่ว่าเลขทาง อ.หนุ่มเมืองยศก็ยังคงเดิมเนาะ ที่เฮาปล่อยมาเลขสูตรเนาะ
ครับ เลขสูตรก็คงเดิมครับ ผมก็ฟันไป 72 คือกันครับ ถึงจะเริ่มต้นนะ ผมบอกแล้วว่ามันมีโอกาสอั้นสูง ผมบอกตั้งแต่
แม่น
ต้นงวดนะครับ ผมให้ไปตั้งต้นงวดนะครับ พอดีมันมาติดมาโท่มกันพอดีกับเลขวิ่งสายด่วนนะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับ
จ้า แม่นค่ะ 7 ก็มาแฮงพร้อมค่ะ ดังมากเลย 7 นี่มาแฮงคักค่ะ
ตามคลิปแรกๆ ผมก็ว่ามีโอกาสอั้นแน่นอน ผมบอก
จ้า
62 นะครับ
ถ้าแม่นว่าจ่ายเคิ่งก็เอาแม่นบ่จ้า
ครับ สู้ครับงวดนี้
เนาะ จังได๋ก็สู้
ครับ
เอากันว่าจังซั่นมั่นใจก็สิสู้นำกันตั๊ว ได้น้อยได้หลายก็สิได้น้อย ได้หลายก็สิเอาตั๊ว ได้สร้างบุญนำกันแม่จ้า
หลายช่อง
จ้า
ครับ ซึ่งหลายช่องก็ลงไปเป็นแนวทางไว้งวดก่อนนี่ก็มี งวดฝากปันกันไปก็มีอยู่นะครับบ่แม่นว่าผมคิดขึ้นมาลอยๆ
จ้า
เด้นี่ เพราะว่าช่องอื่นก็มีพยานให้อยู่
จ้า
ก็ยังลงไปอยู่ครับ
ค่ะ จ้า แต่ว่าทาง อ.หนุ่มเมืองยศนี่อยากให้ตัดเล่น 572 นี่ให้ตัดเล่นนำเนาะ คือมันสิออกนี่ล่ะ ครับ ภายในสามตัวนี่ล่ะ
ครับ ถ้าที่ผู้เพิ่นเข้าใจนะครับ ก็คือวิ่ง 2 อยู่แล้วนะครับ ก็พี่น้องก็แค่จับตัดไปหั่นนะครับ สองตัวนั่นก็เป็น 52 72 นะครับ อยู่ชุดนั้น
จ้า 52
แล้วก็ 62 แค่นั้นนะครับ
จ้า ก็คือยังไว้ที่เลข 2 เนาะ สายวิ่งกันผู้ใดหนักๆ แน่ก็วิ่งโลดเนาะค่ะ 2 นี่จังได๋ก็ได้กิน
ครับ ครับ
อ๋อ ค่ะ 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 โอ้ย เอาสิฟ้าวไปลงให้พี่น้องเพิ่นค่ะ แม่นผู้ใดได้ยินได้ถึงแล้วค่ะ เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นได้ร่วมบุญซอยเฮาเนาะ อ.หนุ่มเมืองยศ
ครับ
จ้า ก็จะปักไอดีไลน์ให้คือเก่าค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อ
ครับ
ได้โดยตรงก็สามารถเข้ากลุ่มไอดีไลน์ บ่มีการเสียเงินเนาะ อ.หนุ่มเมืองยศเนาะ
ครับ ครับ
จ้า จ้า เอา สุดท้ายนี้ฝากหยังถึงพี่น้องแหน่จ้า อ.
ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ FC นะครับ ที่ติดตามนะครับ โทรถามไถ่กันเข้ามานะครับ บ่ได้ขาดสายช่วงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ กับมื้อนี้นะครับ ขอให้แฟนคลับ FC นะครับ ให้ได้ยิ้มได้หัว ให้ได้รวยปังๆ นำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลงไปส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาไว้งวดหน้า โอกาสหน้ายังพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าหวัดดีครับผม
ค่ะ หวัดดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขวิ่งสายด่วนมื้อเลขออกเด้อค่ะ ของ อ.หนุ่มเมืองยศ ชุดนี้เป็นสามอาจารย์เนาะค่ะ สามอาจารย์ดังเพิ่นนำมาวิเคราะห์แล้วก็ชนกันเข้ามาแล้ว 10 งวดติด เพิ่นเพิ่งเอามาลงในสาวบ้านนา เป็นงวดแรกเด้อค่ะ สำหรับเลขวิ่งสายด่วนทั้ง อ.หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 572 ให้ตัดเล่นนำเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็เลยตัดให้ 57 52 72 สำหรับเลขล่าง 62 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ให้ตัดเล่นนำเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าส่วนมากมันจะมาสามตัวนี้ค่ะ สามตัวนี้ส่วนมากจะมาแล้วให้ตัดเล่น มันจะมาตัวตัดจ้ะ เข้ามาแล้ว 10 งวดติดพี่น้อง อันนี้เป็นสายด่วนจ้ะ อันนี้เป็นทั้งสูตรของ อ.หนุ่มเมืองยศเด้อ ที่สาวบ้านนาได้ลงไปต่องวดจ้ะ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 4 กับ 2 จับคู่ให้มี 45 46 47 52 62 72 สำหรับสามตัว 962 672 แต่เพิ่นเน้นให้คือ 62 72 แล้วก็สามตัว 672 วิ่ง 2 ค่ะ เพิ่นฟันให้ สำหรับตัวเลข อ.หนุ่มเมืองยศขอบอกเด้อค่ะว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นคักอีหลีจ้ะ จับคู่กะจอบตาเบิ่งจ้ะ แต่ว่าสายด่วนกับเลขเพิ่นนี่ สูตรหวยคำนวณเพิ่นนี่เข้ากันเด้อค่ะ เอาค่ะ เปรียบเทียบเบิ่งจ้ะ อันนี้สายด่วนมื้อเลขออกค่ะ อันนี้เพิ่นให้มาแต่ต่องวด ตัดเล่นจ้ะ ชนกันพร้อมเด้อค่ะ 52 กับ 72 นี่ชนไปที่หวยสูตร อ.หนุ่มเมืองยศจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขสามอาจารย์ดังเนาะค่ะ เพิ่นได้นำมาวิเคราะห์สำหรับเลขวิ่งและเลขจับคู่จ้ะ เข้ามาแล้ว 10 งวดติด เอาพี่น้องฟ้าวไปหาจับไว้จ้า ในงวดวันที่ 16 ก็ขอให้พี่น้องเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ